ข้างในมีอาหารขายไหม
ข้างในมีอาหารไหมคะ เป็นของฝากเดี๋ยวให้ไปแวะกิน
เอา
ไป
เอา
Go go
เอา
อันนี้รู้แม่ปุ๋ยแม่บอก
พี่ตาแม่ก็อยู่นี่สตรอเบอรี่โซดาหนึ่งแล้วก็
พอถ่ายแล้ว
เอาลิ้นจี่โซดาหนึ่ง
ผู้ใดเอาผู้ใดของ
น้องคุณเอาลิ้นจี่แม่ปุ้ยสั่งให้แล้วค่ะ
ผู้ใดเอารถพ่อเดชไป
นี่ไง
ผู้ใดเอารถของพ่อเดชไป
อุ้ยหมูกระทะยังไม่เปิดหมูกระทะเปิดกี่โมง
เปิดตอนเย็น
เหรอ
ปิดตอนไหน
เขาเปิดบ่าย 3ไง
เปิดบ่าย 3ปิดตอนไหน
หมูกระทะเขาเปิดกี่โมงคะ4 โมงเย็นอ๋อ
4 โมงเย็น
ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่บ่ายโมง
กินไหมล่ะ
บ่ายโมง
อ่ะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายวิดีโอครับผม
one two three one two three four five six seven eight nine ten
ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้แหละ
เอาก้อนมาวางไว้ตรงนี้ พ่อเจียว เจียวนับ พ่อหาไปเบิ่งของอยู่นี่
ข้างในเขามีองุ่นให้เก็บใช่ไหม อ๋อโอเค
แม่ไม่ได้ไปเก็บเอาเงินแล้วเว้ย ผู้ใดเอาไปนะเรื่องของ
ครอบครัวสามคน
ผู้ใดเอาไปนะเรื่องของพ่อเดช ผู้ใดเอาไปนะเรื่องของพ่อเดช
ไปเน้นเอาไปคืนเขา
ไม่เอาแล้วเรามีรถแล้วเราจะเอาทำไม
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดเขาใหญ่เอ้า จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดเขาใหญ่มีเด้
จังหวัดเขาใหญ่ไม่มี
แต่พ่อรถพ่อที่ไหน
บ่มี เนี่ยรถแม่ เสียงเนี่ย เอาวางนำบ่
เอาวางไปเลย
เอาวางดีกว่า
เอาวาง เอาวางพ่อ
เอาต้องเอาไปด้วย
ไม่
ต้องเอาไปด้วยเดี๋ยว เอาไปไว้ที่รถก่อนไป
ไม่ ไปวาง
เอา
พ่อวาง
ใส่รองเท้าใส่คนละข้างแล้วติดแล้วมันถ่ายแล้วนะ ไปเลย
ถ่ายรูปเขา
ไปเลยถือไปเลยครับไม่ต้องปิด
น้ำแข็งมันยาวกว่านี้อีก
ไป น้องปุณถือตรงๆถือแบบนั้นแหละ โอเคครับ ดูให้พี่ปันดูพี่ปัน
แม่พูดแบบไทยอันนั้นพร้อม
โอเคโอเคเอาปุ้นก็ไปยืนกับพี่
โอ้โห มีแต่อันนี้โคตรหลาย จิ๋ว
กินอะไรเงี้ยชอบ
จิ๋ว
หันหน้ามา
จิ๋วจิ๋ว
จิ้ว
หันหน้ามา
จิ๋ว
หันหน้ามาค่ะเด็กน้อยหนึ่ง สอง
โอเค
โอเค
เฮ้ยทำไมจิ๋วจิ๋วจิ๋วบ่
เออ
จิ๋ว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 
จิ้ว
จิ๋ว
จิ้ว จิ้ว
จิ๋วจิ๋ว ไปก่อนเด้อ
จิ้ว ว้าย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 
พ่อเด็กไปไหนแล้วพ่อเด็กเอาน้ำไปเก็บไว้อยู่รถ มาลูกมา
ไป
แม่ปุ้ย
ผู้ใด
แม่ปุ้ย ว้าย
ยัง
ลมลม
เชิญด้านในค่ะ
แปลกไปจ้ะ
เชิญด้านในค่ะ
ค่ะเอาองุ่นเอาองุ่นกี่กิโลโลนึงพอเนาะ
ค่ะ มันโลละเท่าไหร่อ่ะ
แม่อามวนอามวน
300ใช่
แม่น่าเอาไปกินอมุนก่อน
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สรุปมันเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
อำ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 
น่าจะ 100มั้ง
ไม่
ต้องกูกินอมุน
200
เอาไปจ่ายค่าเข้าก่อน
สอง น่าจะ300 มั้ง
ไง
น่าจะ300
จิบไม่ได้จิบไม่ได้
วิ่งอ่ะ
เบิ้งหู
เออจะขอไปคุณเห็นไหมไปจ่ายเงินก่อนค่าเข้าไปจ่ายเงินค่าเข้าก่อน กินฟรี นี่ไงต้นองุ่น
เฮ้ย
ไปจ่ายค่าเข้าก่อน จ่ายตังมาคนละ20 บาท
เขาเอาต้น
เอาตังมา
อยากเอา
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังก็ เอาเดี๋ยวไทยลูกหน่อย
นั่งเอาไม่ได้ตักเลยอ่ะ
หรอ
ตัดไป
มามามา
เนี่ยอันเนี้ยโคตรเตี้ยเลย ปุ้นน่ะตัดเอง
อี
ไหนล่ะตัวเองยังไม่ได้ตัดเลยกันไกลเปิดกันไกล
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงแม่เปิดให้
น่าจะมีคนตัดเป็นเรามั้ง
ระวังนิ้วนะ โอ้ยตัดโดนเม็ด
หนึ่งสองสาม
ให้แม่ปุ้ยตัดให้ดีกว่า
ตัด โอ้
โอ้โห
เออ
โอ้
ให้แม่ปุ้ยตัดให้
เมื่อกี้
พอละ
ดีกว่าครับ
มันลน โอ้โห
พอละ
ยัง
เอาไหนอีก
เอาอีก
อันนี้
อันนี้
อันไหน
เนี่ยโคตรเตี้ยเลย
มันยังไม่สุกครับ อันนี้นะ
แมน อันใต้ๆเนี่ย
ไหน ไม่เอาพี่ปันเดี๋ยวเอาอันใหม่
เดี๋ยว
เออเขามีเปลไว้ทำไม
อีกแค่สองขีดก็เบิร์นแล้ว
ไม่นั่งเล่นมาเล่นได้ไง
เหรอ
เดี๋ยวแม่ปุ้ยหาอันนี้พี่ปันตัด
แม่ลูกโป่งแม่ลูกโป่ง
ครับอันที่แม่ถือให้
โอ้อันนี้น่าจะมีอยู่นะตรงนี้ที่หากันแน่ พอดี
อู้องุ่นเยอะเลยอะเนาะ องุ่นเยอะมากเลยอะ
มาสีดำๆมา
เอาสีดำๆขอ
แม่
ไหน
อีกแค่3 ชิ้นก็พอแล้ว
อ๋อสีดำๆ3ชิ้นก็พอแล้วไปฝากกันดาเนาะ
ฝากกันดาพ่อ มันไม่เอาหมด
ก็ไม่เอาสัก2 กิโลอ่ะ
มันเป็นองุ่นไข่ปลาครับผม องุ่นหวาน
อุ้ย เอาสัก2 กิโลก็ได้
พี่ปูนหยุดพี่ปูนหยุดแต่มันล่ม
อ้าวตอบถูกเฉย
อันนี้นะนี่นะนี่นะเนี่ย
ตอบถูกเฉย
โอเคไหม
แม่ปุ้ย
ไปได้
ตอบถูกเฉย
อี
พี่ปัน
แม่เอาหมุนทำ
อ่ะ อ๋อแล้วตัด
ตัด
ระวังนิ้วพี่ระวังมือพี่นะ
โอเคเก่งมาก
พี่
รอบนี้ขอตัดแน่
ปันยืนตรงนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
พี่ปันตัดพี่ปันเฮพี่ปันตัด
ยังไม่ได้ตัดเลย
พี่ปันยืนตรงนี้พ่อถ่ายรูปให้
มองใดอ่ะ
ตรงนั้นแหละ
ตรงเนี้ย
ยืน
ไหนเดี๋ยวแม่หาเดี๋ยวพี่ปันอันนี้นะ
ยืนก่อน 3 คน อุ้ยยืนก่อน3 คน
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนฝากไง
อ้าว
ยืนก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน หนึ่งสองสาม
1 2โอ้โหดูดิสวยมากเลย1 2พี่ปันมองกล้องครับ1 2 action ปุ้น
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ะพี่ปุ้นถือ
อย่าพึ่ง
เฉยๆนะ
คือเฉยๆอย่าพึ่งกิน
อย่าเพิ่งกินหันหน้าเบิ้งพ่อ
ถือห้อยแบบเนี้ย
หนึ่ง พี่ปุ้นถืออย่างนี้
เออถือแบบนั้น
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ปุ้นถือตรงนี้ถือหัวจุกมัน
เออเอาพี่ปันด้วยให้พี่ปันถืออันนึง
พอไม่เป็นไรหนึ่งสอง หาพ่อ
ปุ้น โอเคโอเคโอเค
มาเอามาเก็บ
เอามาใส่เหมือนเดิมพูดเอามาใส่เหมือนเดิม
ปูนเอาใส่ไว้ลูก
น้องยังไม่ได้กินนะ
เอามาใส่เอามาใส่เอาชิมเขาชิมโอ้โหโคตรเหลืองอะ
หวาน พี่ปุ้น พี่ปันอันนี้ค่ะ
อยากเอาอันเขียวบ้างอ่ะ
นี่พี่ปันไม่ได้ พี่ปันตัดอันนี้ ไม่แม่ตัดให้อันนี้พี่ปันตัดยากพี่ปันไม่ตัดทำไม
น้องยังไม่ได้ตัดเลย
โอ้ นี่เรียบร้อยตัดแล้ว
พี่ยังไม่ได้ตัดเล็บกูตัดไปหลายครั้งแล้ว
พี่ปันตัดอันนี้พี่ปันตัดอันนี้
โอ้
ตัดถูกไหม
แม่พอดีที่น้องคุณไม่ตังค์อยู่
อ๋อมี20 บาท
โอเคปะพอแล้ว
ไง พอดีที่น้องคุณไม่ตังค์
พอแล้ว
ครับ หวาน
มันเป็นอาวุธนี้อย่างนะ
องุ่นไข่ปลา
โอ้ ตอบ
หวานมากเลย
ขออีกหนึ่งชิ้นก่อน
ว่าอีกหนึ่งชิ้นเหรอ
เนี่ยชิ้นเดียวเนี่ย
โอเค
แม่
เนี่ยตรงนี้นะ
แม่น้องก็ไม่ได้ตังค์เลย
พอแล้วครับ
น้องยังไม่ได้ตังค์เลย
นี่ ไม่ใช่นี่กันอยู่นี่
แม่กูเดี๋ยว
โอเคพอแล้วครับ
ตังค์ เลยน้อง
พอแล้ว
พอแล้วอ่ะ
อ่ะใส่เงินพบ
ไปพอละ
ใส่กัน
เอาไปจ่ายตังค์ ดูดิ
ไหนดูพ่อดู
เอา
บอแมนของเฮา
ของใคร ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
พี่ปันไหนให้พ่อดูสิ
โก้
โอเค
อันนี้ของผู้ใดดัน
ไม่ใช่ของเราครับ
ของผู้ใดเราออก
หรือมันตกเอง
มันตกเอง
ไปอู้องุ่นเยอะแยะเลย
โอ้
ไป
ยอย่าเพิ่งกิน
เอาไว้ก่อนหนูใจสั่งก่อน
เอามาใจแต่ก็อย่าเพิ่ง
ไป
อย่ามาหิวองุ่นขนาดนี้
คุณหิว
ว่ามันหิวเหรอ
โอ้โห โคตรหนักอะ
โคตรหนักเลย
โอ้โหพี่ปอนแม่ขออันนี้หน่อย
แค่
เรื่องอยากก็ได้ตัดแล้ว
โอเค
แม่พี่เด็ดอะ
ไม่ได้ตัดเลยขนาดยังเอาได้อยู่
<laughs> อ่ะปุณ
ยิ้มหวาน
โอเค
พอแล้ว
แม่เรื่องกูยังไม่ได้
พี่ปัน พ่อถ่ายรูปให้เยอะๆเลย พ่อยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยอ่ะเอาถ่ายรูปคู่กับพ่อเอา
เอาพ่อเดชไปตัดแล้วแม่ตัดให้
พ่อเดชไม่ได้ตัดเลย
เอาพ่อเดชไปตัด
รอบนี้อะ
ให้พ่อเดชตัด
เอาไปเลยไม่ตัดหรอกพ่อเดี๋ยวถ่ายรูปเฉยๆ
ตัด
เอาแกล้งพวงนึง
เอา
นี่นี่นี่
ข้างเดียวก็จบแล้ว
แกล้งพวงนี้ก็ได้
น้อง
นี่นี่
อันนี้
กูยังไม่ได้ตัดรอบต่อไปให้ลูกตัดเด้อ
ยังไม่สวย
พ่อเดชบ่ได้ตัดเลย
นี่นี่นี่ นี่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 
แค่ครั้งแรกนะที่พ่อเดชได้ตัด
อย่าเพิ่งตัดนะอย่าตัดนะหนึ่ง
ตัดแล้ว
สองไม่เอามันไม่สุก
หนึ่ง เอาสุกแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
ปิ้ง
ตายแค่เดียวเอง
พอ
ไป
จบ
เอา
เอากรรไกรใส่พร้อมอย่
อีก
ไปไป
า
ไปไปเอาเถอะตังจะหล่นนะปุ้ย
กิน อย่างเดียว
เออไป นี่ไปถ่ายรูปคู่กับป้ายเนี่ยพ่อถ่ายรูปให้เอา
แม่ปุ้ยเคยจำเอางุนได้บ่เอางุนที่มันมีเม็ด
จ้า มันเป็นองุ่นไร้เมล็ดอ่ะ
ปุ้ย ปุ้ยไปยืนตรงนั้นดิ
แม่อยาก
ยืนเอาหัวเข้าข้างในเออ
แล้วแม่ปุ้ยมาทาอยู่พี่พร้อมเด้อ
ปล่อยป้ายลงเลย ป้ายลง
แม่ลูกบอล
หนึ่งสอง
พอเด็กค้าลูกบอล
โอเค
แม่ปุ้ยมาอยู่ตรงที่
แม่ลูกบอล
เด็กๆถ่ายเลย
โอ้มีลูกโป่งด้วยอ่ะพี่ปันมายืนฝั่งนี้
โอ้
เอาพี่ปันเอาหน้าออกมา
เอ้า
พี่ปันเอาหน้าออกมา
อย่างเนี่ย
แม่ปุ้ยอยู่แม่ปุ้ย
ปัน เออเอาแต่หน้ามา ปุ้น หนึ่งสอง
แม่ปุ้ยเอามาเยอะแยะแล้วไป
พอ
อ๋อพี่ปุณไม่ถึงอ่ะปุ้ยอุ้มพี่ปุณดิเออไม่เป็นไรพี่ปุณยืนตรงนั้นแหละเอา ไม่ถึงไม่เป็นไร เอาพี่ปุณอยู่ข้างๆมายืนตรงนี้ อ่ะโอเคเอาหันหน้ามา โอเคครับ ปุณมายืนตรงนี้ปุณ ยืนตรงนี้ อ่ะเอามายืนข้างหน้า
ปันนี่จะ
มายืนฝั่งนี้
เอาไปฝาก
หนึ่งสองหนึ่งสองเอาหันหน้ามาครับ โอเค ไป พี่ปุณมานั่งเก้าอี้นี้เร็ว นี่ไงนั่งตัวนี้เร็ว ปุณ พี่ปุณนั่งตัวนั้นเร็ว
ไม่
เร็วเร็ว เอามานั่งตัวนี้ครับ
แมนโตเขา
โต๊ะเอาบอแมนโต๊ะ เอามาแล้ว เขาให้นั่งได้มานั่งพอจะถ่ายรูปให้แล้ว
น้องจะเอาลูกหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาไปนั่งตัวนี้แล้ว โอเค นั่นแหละ one two three เฮ้ยพี่ปุณ ปุณ
แม่ปุ้ย
ไปหาแม่ปุ้ยไป
พ่อ ชื่อไง ว่า งานอยู่ได้ มัน
เอาหันหน้ามาหาพ่อหันหน้า
อันนี้แหละที่พี่บังเคยใช้อ่ะ
หันหน้ามาหาพ่อแล้ว พี่ปันก็พี่ปุณก็ยืนขึ้นโอเค one two เอาโอเค one two เอาหันหน้ามาตรงๆ โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ถ่ายก่อนถ่ายไปก่อน
อ้าวหนึ่งสอง หนึ่งสองยิ้มหวานครับ อ้าวโอเค เอาพี่ปานหันหน้ามาพอ
เอาเพิ่มอีกไหม
ได้กี่กิโล
เอาเป็นกล่องไหมคะลูกค้า
นี่ จะมีพวกเพียมใหญ่พวกเดี๋ยวเห็นมาก็จะมาไอ้นี่อีก
กล่องละ 100ค่ะลูกค้า
แม่ใหญ่
ตัดสดดีกว่า
เอาไปกล่องไหม
แม่
กล่องก็
ลูกโป่ง
ก็นี่ไงตัวเองก็หงไปฝากอันดาด้วย
ตัดสด
แม่
ฝากแพนเตอร์ด้วย
กล่องเอาไปกองไหม
กล่องก็ตัดสดนะคะ ดูขั้วเขาเขียวๆหนูเพิ่งตัดเมื่อเช้าค่ะ เพราะที่สวนจะไม่หลอกลูกค้าค่ะ
คุณ
ครับ
ไม่กล้าหลอกเลยลูกค้ากลับมา สกรรม <laughs> ไม่หลอกค่ะที่สวนจะไม่หลอกลูกค้า
เขาก็ซื้อเลยซื้อเอาไปฝากเขา
เดี๋ยวให้พี่ปันกับพี่ปุ้ยไปตัดอีก
มีแต่
ให้เขาไปตัดเขาอยากตัด
นะ
คนยิงแค่น้องเลย
น้องจะตัดอีกบ่ น้องอยากตัดอีกบ่ อยากตัดบ่โอเค อยากให้แม่จ่ายงั้นอันนี้ก็แล้วน้องไปตัดอีกเนาะ
เอาไว้นี่ก็ได้ค่ะลูกค้าไปตัดอีกก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่ะพี่ปูนนั่ง หนึ่งอู้องุ่นเต็มไปหมดเลยพี่ปูนหันหน้ามา หนึ่งสองสาม
ป้า
ปูนยิ้มหวานพี่ปันนั่งลงก่อน หนึ่งสองสาม หันหน้ามาปูนปูน โอเค ได้เวลาตัดองุ่นแล้วครับ มา
ป้าอันนี้ของปัน ป้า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 
ไป
2 โลครึ่ง
แม่มาอุ้มน้องไง
ที่ได้
อ่ะน้องตัดอันนี้นะ
2 โลครึ่งที่ได้มันบอก
พ่อจับมันพ่อจับมันนั่น
หรือ 1 กิโล
เอ้ย
2 โลครึ่งหรือ
นี่ อันนี้นะ
2 โลครึ่งหรือ1 กิโล
ไม่
สองอันนี้ตัดอันนี้อ่ะ
น้องอยากตัดเหรอ
มาแม่จับให้ตัดเลย
ต่อเลย
เปิดกันไกลเปิดกันไกล
นักกูตาตักกัน
กันน้องปูนตัดนั่นแหละแต่ว่าน้องปูนต้องเปิดกันไกลก่อนเอออ่ะแล้วก็ตัดตรงนี้ นี่
ระวังโดนมือแม่นะครับ
พอละ
<laughs>
มันตัดไม่เป็น
มาพอตัดให้อ่ะ
ไม่ต้องให้เขาตัดเอง
ระวังมันจะตัดผมแม่นะ
ระ วังมือนะ
ไม่ใช่ วน อ่ะ
จ้า
เอออันนี้อ่ะหนึ่ง โอ้ยเธอ
จ้าจ้า
ไม่ต้องตัดแต่ฉันจะตัดให้
เอา มาพ่อถือให้มา
จับอุ้มอุ้มมาตัดผมแม่ชิม
จ้าจ้า
เอา
ให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้ม
ก็ดี
มาพ่ออุ้ม
เอาไปถ่ายให้ถ่ายให้
มาพ่อตัดให้อ่ะ
มันชวนรถใจ
โน
ไหนนี่อันนี้อันนี้
อันนี้ หนึ่ง สอง
แม่ไม่จ่าย
ตัดเลย
เอาตัดเลยครับ
ซับอู้เก่งมากพอแล้วนะคะ
โอเค ไป
ไปพี่ปันมา
ไป
ว่าจะเอาคนละค่ะ พี่ปันเอาอันไหนอันนี้ไหม
ตื่นโอย
เต็มหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
ชนข้างบน
พ่อกลัวพ่อส่งลูก
อันนี้ของใครโอ้ของเขาแยกกัน
แทงหน้าพ่อ
เจ็บปะ เจ็บปะครับ
ทำไมโดนอะไรอ่ะ
โดนพวงองุ่น
อ๋อ
พี่เอาอย่างงี้ไง
เอาอันตัด
อ๋อไม่เอาไม่ถือกรรไกรมานี่มาอันตรายมา
ใจ
เอาไม่ถือให้มา
พ่อไปหยิบลูกโป่ง
ไป
หยิบลูกโป่งแม่
ไม่เอาค่ะไม่สุก
พ่อไปหยิบลูกโป่ง
อันนี้อ่ะพี่ปัน
เจ้าจะไอ้โป่ง
เอาน้องเดินดีกว่าให้พ่อ อุ้มเห็นอย่างวะ
ไอ้ข้าเอื้อม
ให้อุ้มเห็นอย่าง
นั่นปวดขา
โอ้โห ตึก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 
โอ้ย
เจ็บบ่น่ะประเด็ดสูง
นี่คือวิ่งสูงเลย
เฮ้ย <laughs> ไม่ตัดแล้วเด็ดเลย <laughs> ไปเอาไปให้แม่ไป
ไป
เอาไปให้แม่ไป
ไม่อยากเกลียดเจ้าอ่ะ ตาดีกว่าเอามือจับดีกว่า
มือจับแม่งเลย
<laughs>
ไปไหม
เอาแม่
ครับผม
เอาอีกลูกนึงเลย
พอละ
นั่นเราไปมุมนู้นดูดิ
มานี่มานี่มานี่
มามาอุ้มแม่
<laughs> ไป
อุ้มแม่ อุ้มแม่ค่ะ
ต้องสีไม่เข้มมากอ่ะมันจะกรอบ
เดี๋ยวฟ้ามันสูงอ่ะ มันสูง
ครับ
ถ้าสีเข้มมากๆมันจะนิ่มเร็ว
มาก
อุ้ยนี่ไง
นะ
ครับ ไป เขาเอาแบบไม่ต้องเข้มมาก
แล้วกูไม่อยากใช้กรรไกรตัดด้วยว่ะอยากใช้มืออ่ะ
เพราะต้องอยู่
อยากใช้มือ
โอ้โหเอาพี่ปูนหนักเว้ย
ไปทางไหน อ๋อตรงนี้เตี้ย
เอานู่นพวงเอาพวงใหญ่ๆนู่นน่ะ
ใช่ไหม
ปุ้ยเอาพวงใหญ่ๆนู่นน่ะ
พ่อค่ะคุณแม่
โอ้ไม่เอาเอานี่เหรอ
เอา
อ่อนขึ้นอ่อนเดียว
อย่าห้องอย่าห้อง
อ๋อมันเละมันเละ
นี่เอานี่พวงใหญ่นี่
เปื้อนบ่เปื้อน
ปุ้ยนี่อันนี้ทวงใหญ่
ก็เด็ดเราเนี่ยพี่ปานตรงนี้ลูก
อันนี้ละ
โอเค
ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ
มันสิล้นแตก
เดี๋ยวพอเบิ่งก่อน
โอเคพอแล้วปะ เยอะละ
พอแล้วเด้อ
พอแล้วเด้อพอเด็ด มา
อ๋อพอแล้วบ่ นี่ไงอันนี้อันนี้
โอ้ยมันจะ3 กิโลแล้ว
พอแล้วครับพอแล้ว
เขาจะเอา3 กิโล
หวาน
จะเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนเนี่ย
อันนี้ไหมพี่บัน
เอา3 กิโลครึ่งดีกว่า
พี่บัน
3 กิโลครึ่ง
ที่เราคนเอง
ถูกปะ หนึ่งสองสาม อีกนึงโอเคเก่งมากค่ะพอแล้วค่ะ ไปพอแล้วค่ะ
ไปปลูกน้ำ
เอาไม่ได้ลูก
อย่าดึง
วายเลือด
เช็ดกางเกง อย่าดึงแบบนั้นเด้อ
เลือด
เขาต้องเอามีดตัด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
นี่เอ้ย เอ้ย
เอาอย่าร้อง ชนหัว
ไม่ใช่หัวพ่อเลยอ่ะ
เอาลงเดินไปลงเดินไป
เอา
เอา ไปเร็วเดินเองเดินเองเดี๋ยวชนหัวไปพออุ้มเดี๋ยวชนหัวมา เดินเองมาเร็ว
แต่ที่หลังอ่ะ
ติงติงติง ติง พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาที่หลังที่หลัง พาที่หลัง
เอาใครจะกินไอติม
หัน
กินไหม
ฉันเหรอ
เอาอันนี้แล้วกัน
รสอะไรอ่ะ มีรสอะไรบ้าง
นี่
ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะมีสตรอเบอรี่มีอะไร
ขอ
ขนุน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แบบนี้
อันนี้เป็นรสช่องเอาขนุนให้เขา
เอาขนุน
ไม่
น้องเอาอย่างครับอันนี้ขนุน
ไม่มีช้อน
รสช่อง
มีลูกช้อนอยู่ข้างในอะลูก
ช้อนอยู่
นู่นช้อน
ใครเอาอะไรอ่ะ
ไม่มีช้อนเลยอ่ะ
ไอติม3ถ้วยค่ะ
สองพี่
สองเหรอ ไอติม2ถ้วย ไอติมถ้วยละเท่าไหร่คะ
อันนี้ช้อน
กี่ถ้วยคะ
2
10 บาทค่ะ
อึ๊บ
เพิ่มอีก
แกะฝา
เมื่อกี้110เนาะ 110กับ60
ปอนเดอร์ จะขุดดิน
มา
ขุดดิน
มัน
ได้ช้อนแล้วใช่ไหมลูก
มันต้องขุดดินอ่ะมันแข็ง
ไป เอาองุ่นก่อน
มันแข็งโป๊กเอาไว้ก่อน
ไม่รับเป็นกล่องเลยเหรอคะเอาไปฝาก
อุ้ยยังไม่แข็ง
ขอบคุณครับลูกเดี๋ยวมาอีกนะลูกนะ
ไป go go let's go
ปีหน้า ค่อยมาไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พ่อก็
สามถุงสามถุงเลยสามถุงสามเลย
เอาไปให้คุณครูแทมมี่ด้วย
ถือไว้ก่อน
หนีเด็ก
เอาไปให้คุณครูแทมมี่
มา
แบ้งตอนนี้เอาไปให้ตอนนี้เดี๋ยวบอก
ไม่กลับบ้านเราก่อนดิ
เอาไปให้ก่อน
เอาไปให้คุณยายก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ปวดฉี่
ไปด้วย
ข้างบนน่ะจ้ะ
รออยู่นี่เขาจะไปด้วยเหรอ
ไปเด็กๆมา ไปด้วย
ไป
เมื่อกี้ราดน้ำยัง ราดน้ำยังคะ
แล้ว
โอเค เอาปุ๊บ ญี่ปุ่นบ๊ายบาย ญี่ปุ่นบ๊ายบายพี่ก่อน
ปีหน้าค่อยมาไหม
ครับ สวนองุ่นคุณเสน่ห์ อันนี้เป็นเบียร์หรือเป็น
ไวค่ะ
อะไรไวน์มันเป็นยังไง
น้ำองุ่น <laughs> ไวอะไรล่ะน้ำองุ่น
นี่ไงเอาซื้อองุ่นไปปลูกไหม
แต่ปานอยากได้วะ
ซื้อองุ่นไปปลูกดิ
ปลูกไม่ได้บ้านเรามันร้อน
โอ้โหดูต้นมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ฮะ
ต้นมันใหญ่มากเลยอ่ะ
กี่ปีอะถึงจะได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่แพงนะ
นู้นทางนู้นก็มีไร่องุ่น
พอแล้ว
ไหนอะ
พูนทางพูน
ไหน
นู้นทางพูน
ก็ไม่เห็นเลย มีเยอะแยะ ตรงนี้วางกัน เอาไปฝากให้ผู้แทนตอนนี้ป่ะ เอาไปเลิกเรียนมาเรียนตอนนี้
ระวังรถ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  ขึ้นรถเลย
ดูเลย อย่าขับรถแหงเยอะ
เอานี่ขึ้นไปก่อนเอานี่ก่อน
อาวุธสาม อาวุธสามขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมันจะหกใส่รถมันจะหกใส่รถ
อะไรสตรอเบอรี่หมดแล้วใช่ไหม
เออไอ้นั่นอะพริกมันจะหกนะเขา
อ๋อไม่เป็นไรเราค่อยล้างทิ้งไป